เปิดบ้านหรูของแอนทองประสม หลังจากซื้อทิ้งไว้นานแล้ว ปัจจุบันราคาพุ่งถึง ยี่สิบ ล้านแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกซุปตาที่วางตัวเป็นอย่างดี ไม่มีข่าวเสียหายจนใครๆต่างยกให้เธอนั้นเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะ สำหรับสาวแอนทองประสม ที่เธอนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานค่ะ ปัจจุบันสาวแอนทองประสมได้ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละคร ซึ่งเธอได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตอนที่เธอเป็นนักแสดงและนำมาประยุกต์ใช้ในการผลิตละครในแต่ละเรื่อง บอกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เธอทั้งสวยและทั้งเก่งมากๆค่ะ และต้องบอกอีกเลยว่าน้อยคนค่ะ ที่จะเห็นบ้านของสาวแอน เพราะส่วนใหญ่แล้วเธอจะพักอาศัยอยู่ที่คอนโดซะมากกว่าค่ะ ซึ่งสะดวกสบายในการทำงาน โดยวันนี้ทางทีมงานเราจะพาทุกท่านมาชมบ้านของสาวแอนกันค่ะ ต้องบอกเลยว่านี่ขนาดแค่มุมหน้าบ้านยังสวยงาม บ้านหลังสีขาวตัดกับสีเขียวสดชื่นของสนามหญ้าหน้าบ้าน ดูสะอาดและสบายตา เห็นแล้วบอกได้เลยนะคะว่าพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์และน่าอยู่มากๆค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าบ้านราคาหลังนี้ประมาณราคาก็ได้กว่า ยี่สิบ ล้านแล้วล่ะค่ะ